น้องทุกคนรู้ไหมว่าวันนี้พี่คอสเป็นใคร
สวัสดีครับ ผมคือโอตาคุแมน ตัวปลอมครับผม นี่คืองานคอสเพลย์ครั้งแรกในชีวิตผมครับ ผมเลยตัดสินใจคอสเพลย์เป็นไอดอลที่ผมรักที่สุด อย่างพี่โอตาคุแมน วันนี้เราจะมาดูกันครับว่าเด็กๆ ยุคใหม่เนี่ยจะมีใครรู้จักกับโอตาคุแมนและ gangcartoon หรือเปล่า
ไม่รู้ครับ
รู้จัก gangcartoon ไหมฮะ
ไม่ครับ
คิดที่คูแมน
โอตาอะไร
โอตาตัวจริง
คือ ยุคสมัยมันก็คงเปลี่ยนไปเนาะ แต่ไม่นานครับก็เริ่มมีคนเข้ามาทักทายนะครับ
3 2 1
คนติดตาม gangcartoon ก็น่าจะรู้ดี
โอตาคุแมนโอตาคุแมนไง
โอตาคุแมนใช่ไหม
พี่โอตาคุแมน
โอตาคุโอตาคุแมน
ตำนานมากเลยครับ
อินเตอร์เน็ตจำ
ชูโกคาระ
ชอบดูทุกเรื่องเลย
เมื่อก่อนดูประจำเลย
เกียร์ปีศาจบาเคเกียมอน
บาเคเกมอน
ใช่เมื่อก่อน
เป็นยังไง
รูดการ์ดรูดการ์ด
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูดอย่างอื่นแทน
รูดบัตรเครดิตแทน
ผมนึกถึงตอนที่มันฉายซอนอาร์นะฮะแต่น่าเสียดายที่ผมอยู่ดึกไม่พอที่จะดูดีฮะโตเบ้ท่านเข้าห้องพอดี
จงลุกโชนเฟรมไคเซอร์ร้อนแรงและดุดันให้เหมือนกับใจของฉันเลย
entertain จำ
ต้องขอบคุณพวกพี่ๆเขามากเลยนะทำให้เราอ่ะเป็นเราในทุกวันเนี้ยเลิกเรียนมาก็ไม่รู้จะดูอะไรก็เปิด gangcartoon บางเรื่องก็คือแบบทุกวันนี้หาดูไม่ได้แล้วนะแล้วมันก็อยู่ใน memory ของเราตลอด
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ผมจะตามหาคุณ
ขอบคุณสำหรับการนำอนิเมะดีๆ มาทำเป็นพากย์ไทยให้ได้ชมกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับการ์ตูนสนุกๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ทีมงานทุกคนนะครับ หวังว่าเราจะได้เจอกันใหม่
10 กว่าปีก่อน ผมเคยถ่ายรูปกับพี่โอตาคุแมนในงานคอสงานแคปซูลอีเวนต์อะไรอย่างงี้มาก่อน ก็อยากจะบอกว่าตามพี่เข้ามาตลอดตั้งแต่แบบ ดูเริ่มดูการ์ตูน จนกระทั่งแบบว่ามางานคอสเพลย์อะไรแบบนี้อ่ะผูกพันกับ gangcartoon มากๆก็หวังว่า หลังจากนี้พี่จะมีความสุขในการใช้ชีวิต และยังรักการ์ตูนแบบที่เรายังรักการ์ตูนกันอยู่ไปเรื่อย
gangcartoon นะเขาเรียกว่าตำนานจริง
ๆใช่